มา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 รวมกันโอ้โอ right ้เต right ็มกระซานเลยพี่น้อง้อสวัสดีเาทุกคนเนาะมืึอนี้กันสิพาทุกคนมาสัตว์ฟ้าเจ้าพี่น้องเลยงานเจ้าพี่น้องเดี๋ยวงกันเลยพี่น้องหนุ่มหนุ่มง่ายหนุ่มง่ายหนุ่มอู้หูปลายังปลายังบุฟพี่น้องอ ปาปะปะสม,มุสม,มจุจับจับจัตรงใังเชือมวงนะค่ะบูเอาสพีตน้องสโตเอามีบ่มีบ,บ่ืบอเห็นมีเงี้ยนะลงหรอ ไอโรนไอโรนี hey, ่ไรอนี ouais é, é, Say, hmm ่ไเป็ล้างไข่เหรอเออนี่ๆข้ามันาบนี่ใช่ข้ามันาบใช่ามันก็อยู่เนี่ยปลาใหญ่มัยู่ข้ามันามันเลยตาลายบอกป่ะออามาออามา

มันเสียคุณจะใช่คุณมยหคุณมแหงปีปลายยับอจับมอตัวยังกางไ้ไม้นะนาปลาบางไงนึงเออเออยู่นั่นแหละเออเมื่อกี้นีอเด็นี้นี่ด็ดเด็ดเด็ดเด็าโอ้ค้ Ừ qua vô, qua. phát cho làm đèn xuống mặt thơm nhé Thôi nó dư thế này lắm Thôi vô Khuẩn của bố mất Má của bố mất Ớ ừ. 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 ừ, nhang, nhang, nhang Ớ Ớ, bà lạ đây à,

ได้เย่บอีเด็ดีเด็แคบีเดดีเด็อนั่นแหละทั้งทายทั้งนบกเนี่ยเชื่อกัเราเออหลวงหว่าเห็นดีแงแก๊บงแบอยู่นั้นเส้นเนแนี่เนาะไม่น้อย จีวรพระมารวมกันพี่น้องโอ้ป่าหอมมันลายพี่น้องโอ้รดมสมบูรณ์ดีีพี่น้องสุดยอดวันนี้โอ้หลายดีเนาะพี่น้องเนาะมากมากินน้ำกันเนะพี่น้องนะขากนี่นาเป็นตาเคืองซ้อนเพี่น้องเนาะโอ้ เบ่งกันอีกเท่านึงพี่น้องโอ้ชุดยอดมันี่ลายๆดีพี่น้องถ้าไปมากก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเนาพี่น้องนาอขอบใจบา,บาย